ปูม้านะคะ กุ้งสะดุ้งนะคะ เต็มถาดเลย แบบสดๆ ปลาร้านัวๆ พี่น้องจ๋า โอ้ย หล่นถาดซะบ่เนาะพี่น้อง หลายแฮง จวดจาดมาก โอ้ย ตาย ปูข่อยหล่นถาด มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำกันจ้า
ได้ปะ ได้ เฮ้ย โอ้
สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
กลับมาพบพ้ออีกแล้วค่ะ ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัว มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินลงทะเลอีกแล้วพี่น้องคะ ตำปูม้านะคะ ปะทะกับกุ้งสะดุ้งเด้อพี่น้อง หนาสัตว์หรือเปล่า
บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ข้างหลังจะเป็นสวนเด้อพี่น้อง
ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว 4-5 โมงแลงแล้วนะคะ พากันถ่ายแล้วยามมื้อแลงแล้วพี่น้อง ยามมื้อเว็นบ่มีหม่องถ่าย มันฮ้อน
คำแรก
มื้อเช้า
เผ็ดตาสวด
แดดอะไร ปูม้า แซ่บ
ใส่กับผักกาดหิน
คักขนาดแล้ว ผักขานี่ของแท้
ปูม้าสดๆ เลยพี่น้อง
เนี่ย
หวานจ้วย
เก็บไว้ก่อนขาติ <laughs>
อืม อยากซดน้ำอยู่ซดหลายบ่ได้ <laughs>
เกิดจากขนาด
อืม จัดแบบจวดจ๊าดเลยเด้อโคกนี่
ใครจำน้ำ คักด้วย ไปกินนั่นอีกไหม
หือ
หน่อยฝรั่ง หวานดีไหม
เนี่ยอยู่ใน
เก็บมาลวกเลย
กินกับป่น ผัดใส่หมูเด้ หมูยังบ่
ลวกกินตำแจ่วก็แซ่บหวานดี
อืม อืม จวดจ๊าดขนาดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องที่กำลังเบิ่งอยู่ แซ่บๆนำเราสองคน
แซ่บอีหลี เต็มปากเต็มคำ
อื้อหือ ซี้ดซ้าดขนาดเลย
คักขนาดแล้ว
เฮ็ดสิเฮ็ดเส้นผู้ใดกันแน่ <laughs>
ทะเลมันต้องกินเผ็ดๆจั่งซี้
อืม
พ่อกับแม่สิออกมาอยู่บ่
อืม เป็นเพื่อ
บ่แม่นว่าบ่มาเลย
หมา
ลูกเจ้าบ่ได้นอนเลย
อือฮึ สื่อสารนะ พอน้ำไหม
ขามัน กินยากปานใดก็มัก ไผอะเพื่อนมาเอิ้น มาพอดี
อืม
ผู้ใดมาครับ
ทุกคน มา
มีคนมา
อืมพอถ่ายคลิปอยู่ครับว่าซั่น
ครับมานั่งถ่าเนี่ยปูมาพอดี
ฮะ
ปูมาแล้วครับ
มีคนมา
<laughs> มีคนมาแล่นหนีเลย
<laughs> เรียนมาเลยว่าลูก
ครับนั่งอยู่เนี่ยลูกเก่งมากถูกแล้วน้องเต้นบ่รู้จัก
หัวพอถ่ายคลิปอยู่ครับไป
อยู่เนี่ย บ่ต้องไป เดี๋ยวปูก็ไป ยังลงกับแม่ คนนี้บ่
อืม
โทรศัพท์อยู่หน้าบ้านเด้อลูก บอกปู่ไปเบิ่งไปบอกปู่ไปเบิ่งผู้ใดมาหน้าบ้าน
แต่มีคนอยู่หน้าบ้าน
เออนั่นน่ะ
บอกปู่ไปเบิ่งไป
ไปเร็วเดี๋ยวโทรศัพท์เราสิบ่เห็น
ขาจนคันเลย
<laughs> ลูกข้อย
ลูกบ่รู้จักเนาะ
ว่า งั้นไปบอกย่าไป โอ้ย
บอกงานอยู่คนมาหา
ไป อืม
น่ะ
อืม
เนี่ย
อืมไป ฮะ แม่ ไอ้พวกมาหา
ไปสิไข่เลยเบิ้งมันคือไข่มดแดงว่า
ร้านยันเลื่อนมา
ร้านบ่รู้จักเนาะ
แล้วใจที่ไข่มันลอย
โอ้ โอ้เผ็ด
แต่ว่ามันเป็นเดียวแล้วมันขวแป้ง
เผ็ด
หายังอ่ะหายังขาย
โอ้บ่ว่าสิอันนี้ได้เห็นเอาถามมื้อนั้นก็
ถามตัวเขาว่าจะแม่นหอดไทยเอาหน้ายานแต่อาได้กินเว้ยไปเอาอยู่หน้าไปสิไปเอาอาว่าอยู่
เวลาก็ ปันไม่ลิเนี่ยปันอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่สิให้คือกันนะ
อืม ได้มาใส่ละไข่มดแดง
แม่ยิน
อืม
ยังคือนางเฒ่า
ได้เก็บนั่งว่า
กินเหล้าแล้วมีความคิดกันยังมา
มาเด้อมาเด้อ
เนี่ยไข่มดแดงก็น่าว่ะ ออกเบื่อกันบัดนี้
อืม ร้านยัน <laughs> เออ เออ
ไปเลย ไปเลย ไปดู
หืม ลุงเธอลูก เออ ว่า เดี๋ยวแล้วลาพี่ลาน้องนะมันเพชรแห้งพี่น้องเลย
น้องเติ้ลเทน้ำให้แม่นะครับ
ว้า
เทกวนเทกวนบอกกันดีจะเรียกปากเลย
คง <laughs> โอ้เพชรแห้ง พอกินก่อนไป <laughs> อืม
ได้ว่าอดความเผ็ดแหละ จะเบิ่ง
อืม
เจินกาซันแน่จิหรอก
อืม
ท่าทางเป็นอาญานบ่
อ่ะ เอา ลูกข่อยบ่เคยเห็นเนาะ กลางถิ่น
นั่นแลนมันหลอกพวก
ครับผม เพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นถามเติ้นว่าหยังครับ
บ่ได้ว่า
บ่เปิดแล่นเลย
ซึ่งกระเป๋าแลนมา
<laughs>
เพื่อนที่รถมา
ว่าครับ
ซึ่งกระเป๋าแลนมาขวด
ครับผม
ถูกแล้วลูก
บ่รู้จัก
คือว่าหยัง
ถูกต้องแล้ว ที่รู้จักย้าน
ลุง โอ้ โอ้ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเขามาขโมย
ไปเรียนน้ำไป
แล้วเขามาขโมยน้องเติ้นไปเขามารู้จัก
เอาพี่น้อง
ไปละ
<laughs> สิว่าจั่งใด สำหรับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน
ตำปูมาพี่น้องคะเผ็ดๆเลยนะคะแต่ว่าอาหารทะเลกินแบบเผ็ดๆจั่งซี้ก็สิแซ่บคือกันพี่น้องก็ส่งหน้าขาวไว้บัดนี้เพราะว่ามันบ่เห็นอีปูเมื่อกี้มันโฟกัสอีปูนะคะ
ปูม้ากุ้งสะดุ้งเนาะเผ็ดๆ
พี่น้องคะ
อืม
แซ่บนัวค่ะคือเก่าค่ะคลิปนี้พี่น้องคะถ้ากินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเอ้า สำหรับมื้อนี้เราสองคนนะคะ
เราสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ